บ้านเราเล็กๆ แต่พ่อมีมอเตอร์ไซคันเดียวไว้ไปทำงานทุกวัน ฉันยืนอยู่ในบ้าน ลูบแหวนแต่งงานที่ใส่มานาน วันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงาน พ่อกับฉันยืนอยู่ด้วยกันเงียบๆ พ่อนั่งคิดเงียบๆ อยู่ในบ้าน ส่วนฉันก็เป็นห่วงพ่อเวลาขี่รถทุกวัน ฉันมองมอเตอร์ไซค์หน้าบ้าน แล้วรู้ว่ามันสำคัญกับพ่อมาก คืนนั้น พ่อเข็นมอเตอร์ไซค์ออกไป เพื่อเตรียมของขวัญครบรอบวันแต่งงานให้ฉัน ฉันยังไม่รู้เลยว่าพ่อไปไหน ฉันได้นั่งรอพ่ออยู่ในบ้าน ฉันถอดแหวนแต่งงานออกมาดู แล้วบอกตัวเองว่าต้องทำเพื่อพ่อ ฉันเอาแหวนแต่งงานไปขายที่ร้านทอง เพื่อซื้อของขวัญให้พ่อ ฉันซื้อหมวกกันน็อกใบใหม่ เพราะอยากให้พ่อปลอดภัยทุกวัน พ่อกลับมาพร้อมกล่องทองคำ บอกว่าเป็นของขวัญครบรอบวันแต่งงานให้ฉัน ฉันถือหมวกกันน็อกยิ้มยิ้ม แต่พ่อไม่มีมอเตอร์ไซค์ให้ขี่แล้ว ฉันเปิดกล่องทองคำแล้วชะงัก เพราะฉันไม่มีแหวนแต่งงานแล้ว พ่อจับมือฉัน ของขวัญใช้ไม่ได้ แต่พ่อกับฉันยังมีกันและกัน ของขวัญบางชิ้นใช้ไม่ได้จริง แต่ทำให้หัวใจรู้ว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว